พระศาสดาบอกวิญญาณขันธ์เนี่ย มันจะวนเข้าไปรู้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารมันวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ นะซึ่งถ้าโยมนั่งสมาธิโยมจะตรวจได้ เวลาเรานั่งรู้ลมหายใจปุ๊บเดี๋ยวจิตจะหลุดไปคิดอดีตบ้างคิดอนาคตบ้างไปสุขบ้างทุกข์บ้างคือเวทนา กลับมาลมหายใจบ้างคือรูป มันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุพระเจ้าเรียกสี่ธาตุนี้ว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณหรือจิตเราจะไม่รู้เลยไปจากสี่ธาตุนี้ วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ นะ วิธีง่ายๆพระเจ้าจึงตรัสให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ เกาะอยู่กับรูปธาตุ เวลามันหลุดไปคิดเรื่องอดีตอนาคตไปสุขทุกข์เนี่ยให้รีบละรีบทิ้งให้ไวที่สุด ละความเพลินนั่นเอง อย่าให้จิตไปสร้างภพ ขณะที่มันหลุดไปคือมันไปสร้างภพสถานที่เกิด ซึ่งภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติเป็นเหตุให้เกิดชรา